Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน ฟิลแชท ชวนคุย เปิดมุมมองที่อาจไม่เคยคิด แต่ทำให้การเดินทางง่ายขึ้น เพราะบทสนทนาที่ใช่อาจกลายเป็นทิศทางใหม่ของคุณ ฟิลแชท EP ห้าสิบห้า เมื่อการ Manifest คือการเลือกเอกภพ หรือจริงๆแล้วเอกภพเลือกเรา เพราะบางทีการเลือกอาจไม่ใช่แค่ของเรา แต่คือการตอบรับของจักรวาลด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฟิลแชท EP ห้าสิบห้า ใน EP ที่แล้ว Feel Wisdom EP ห้าสิบสี่ เราคุยกันเรื่องของเอกภพคู่ขนาน และพูดด้วยเรื่องของการ Manifest ว่าจริงๆแล้วการ Manifest อาจจะไม่ใช่การสร้างสิ่งที่ยังไม่มี แต่มันคือการเลือกเอกภพที่มีสิ่งนั้นอยู่แล้ว แล้วเราก็แค่ก้าวเข้าไป พอฟังแบบนี้หลายคนคงเริ่มมีคำถามในใจว่า แล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้เลือก หมายถึงเราที่ Manifest เองกำหนดเจตนา ส่งพลัง แล้วผลักให้จักรวาลขยับตามที่เราต้องการ หรือจริงๆแล้วเป็นจักรวาลต่างหากที่เลือกเรา ที่เป็นคนตอบว่าเส้นทางไหนคือทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเดินทางของเรา หรือบางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่มันคือการเต้นรำ การประสานกันระหว่างเราเลือกและจักรวาลเลือกเราไปพร้อมๆกัน ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจและยกเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ฟังกัน เราลองมาพูดถึง สามคำถาม ซึ่งเป็น สามคำถามที่เชื่อว่าอยู่ในใจของพวกเราหลายคนค่ะ คำถามแรก แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าสถานการณ์ไหนคือเราเลือก แล้วสถานการณ์ไหนคือจักรวาลเลือก จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องแยกขาดออกจากกันค่ะ แต่มันคือบทสนทนาระหว่างเรากับจักรวาล ถ้าหากเราเลือก เวลาที่เราตั้งเจตนา อธิษฐาน หรือปล่อยพลังความคิดและความรู้สึกออกไป นั่นคือการ manifest ของเราเป็นการพูดกับจักรวาล แต่หากจักรวาลเลือก มันคือคำตอบที่กลับมา แต่มักไม่ได้มาเป็นเสียง แต่มาเป็นเหตุการณ์ เช่น ประตูบางบานนั้นเปิดออก บางบานกลับปิดลง บางสิ่งเกิดขึ้นได้ง่าย แต่บางสิ่งอยู่ดีๆก็สะดุดติดขัดได้ วิธีการดูง่ายๆค่ะ คือถ้าเราส่งพลังไปแล้ว เหตุการณ์ที่ตามมามันขยับอย่างชัดเจน นั่นแปลว่าจักรวาลตอบกลับแล้ว ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ นั่นคือการเลือกของจักรวาล คำถามที่สองค่ะ ถ้าอยากได้แต่ไม่ได้ แปลว่า Manifest ล้มเหลวไหม โดยส่วนตัวนะคะ จะตอบว่าไม่เสมอไปค่ะ เพราะ Manifest มันไม่ใช่เวทมนต์ที่ทำให้ทุกสิ่งเป็นไปตามใจ แต่มันคือการที่เราจูนตัวของเราเข้ากับเส้นทางที่สอดคล้องที่สุด บางทีสิ่งที่เราขออาจจะไม่ตรงกับคลื่นพลังในตัวเราในช่วงเวลานั้น จักรวาลเลยไม่ส่งมา เพราะมันไม่แมทกันค่ะ หรือบางครั้งตัวจิตต้นทางหรือวิญญาณต้นทางของเราได้วางเส้นทางมาแล้วไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่นะ จักรวาลก็เพียงแค่ทำให้เราไม่เข้าไปในทางที่ผิด ดังนั้นการไม่ได้สิ่งที่อยากอาจไม่ใช่ความล้มเหลว แต่อาจจะเป็นความเมตตาของจักรวาลที่กำลังบอกเราว่ามีเส้นทางที่ดีกว่ารออยู่ก็ได้ค่ะ คำถามที่สาม แล้วถ้าอยากเปลี่ยนเส้นทางทำได้ไหม โดยส่วนตัวก็ตอบว่าทำได้ค่ะ แต่ไม่ใช่การฝืนดึงหรือแย่งจากจักรวาล การเปลี่ยนเส้นทางคือการเปลี่ยนพลังของตัวเองให้สอดคล้องกับเอกภพใหม่ ถ้าเรายังอยู่ในคลื่นของความกลัว ความขาด ความอยาก เราจะเจอแต่เส้นทางที่สอดคล้องกับสิ่งนั้นค่ะ แต่ถ้าเราปรับตัวเองไปอยู่ในพลังของความมั่นคง การเปิดรับ ความศรัทธา ความรัก เอกภพใหม่ที่ตรงกับพลังงานนี้ก็จะปรากฏขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนเส้นทางจึงไม่ใช่การบังคับจักรวาล แต่คือทางเลือกใหม่ โดยการปรับคลื่นพลังของเราให้ตรงกับเส้นที่ต้องการค่ะ จำ อี พี ที่แล้วได้ไหมคะ ที่ได้พูดถึงบุคคลท่านหนึ่งที่สามารถล่วงรู้อนาคตของผู้อื่นได้ค่ะ บุคคลท่านนี้ค่ะ ตอนนั้นเขาได้ทักมาด้วยเหตุการณ์ที่ทำให้เราสงสัยหลายเหตุการณ์ แต่อย่างที่บอกคือมีหลายเหตุการณ์แม่นมากหรือมันเกิดขึ้นจริงทั้งๆที่เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมเหตุการณ์นั้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นคนใกล้ตัวเราที่มีการผ่าตัดเกิดขึ้น ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่ไม่ได้มีใครรู้มาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นค่ะ และมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริงๆ ทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ตอนที่ไปเจอคนคนนี้ครั้งแรกเลย ตอนนั้นค่ะยังทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่ง และเขาทักว่าเราจะได้เป็นอาจารย์พิเศษค่ะ ตอนนั้นหัวเราะเลยค่ะ หัวเราะกากเลย เพราะโดยส่วนตัวแล้วไม่ชอบสอนใครค่ะ ไม่ชอบสอนใครและไม่มีความคิดใดๆที่อยากจะไปเป็นอาจารย์ที่ไหนเลยค่ะ แต่พอเขาเห็นเราหัวเราะค่ะ เขาถามเรากลับมาว่า อยากรู้ไหมว่ามหาวิทยาลัยอะไร เราก็แปลกใจค่ะ ถามเขากลับไปว่ารู้ด้วยเหรอ เขาบอกว่าใช่ เขาเห็นภาพ เขาเห็นชื่อมหาวิทยาลัยนี้ แล้วเขาก็บอกชื่อมหาวิทยาลัยมาค่ะ ซึ่งตอนนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ายังไม่มีการไปสอนที่ไหนทั้งสิ้น และที่สำคัญพอเขาบอกชื่อมหาวิทยาลัยมา ยิ่งขำใหญ่เลยค่ะ เพราะมันเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่น่าจะไปสอนค่ะ หนึ่ง ไม่อยากสอน ไม่คิดจะเป็นอาจารย์ สอง ชื่อมหาวิทยาลัยปุ๊บ ไม่มีความเกี่ยวพันใดๆกับมหาวิทยาลัยนั้นเลย หรือไม่มี connection ใดๆ เหตุการณ์ก็ผ่านไปค่ะ แต่จำระยะเวลาไม่ได้นะคะ ว่าเป็นกี่เดือนกี่ปีค่ะ แต่ผ่านไปอยู่พอสมควร จำสถานการณ์ได้เลยค่ะ มีพี่คนหนึ่ง เขาก็พูดขึ้นมาชวนเราหรือถามไถ่เราว่าสนใจไปสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ไหม พอดีมีพี่ที่รู้จักกันเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ และเขาต้องการอาจารย์พิเศษไปสอนวิชานี้ ซึ่งตัวเราทำงานอยู่ใน field นั้นค่ะ แล้วก็สามารถไปสอนได้ แล้วพอบอกชื่อมหาวิทยาลัยมาค่ะ ก็ทำให้แปลกใจ เพราะทำให้นึกขึ้นมาได้ว่าบุคคลท่านนั้นเคยทักเราไว้ว่าจะได้สอนที่แห่งนี้ค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ โดยตัวเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนที่เชื่อเรื่องอะไรเราต้องทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จนกว่าจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง พอพี่เขาบอกมาปุ๊บ บังเอิญช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่กำลังจะหารายได้พิเศษเข้าพอดีค่ะ พี่เขาก็เลยบอกว่าให้ลองไปคุยดูก่อน เราก็เลยคิดว่าแค่ลองไปคุยไม่เป็นไรหรอก อาจจะตัดสินใจรับหรือไม่รับก็ได้ มันขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ ผลปรากฏว่าหลังจากไปคุยเสร็จปุ๊บ มันมีจุดหลายๆจุดที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจ ก็เลยตัดสินใจรับงานค่ะ ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้สึกว่าอยากไปสอนมากนัก แต่มันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องตัดสินใจว่า อืม ก็ลองดูละกัน เผื่อมันเป็นโอกาสในการรับรายได้เข้ามาอีกหนึ่งกระเป๋าในช่วงเวลานั้นค่ะ แล้วก็อาจจะได้ลองประสบการณ์ในการสอนด้วย จึงได้ไปสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งนั้นค่ะ สังเกตเรื่องนี้ไหมคะ เราคือผู้ตัดสินใจ เราคือคนที่เลือกเอกภพค่ะ ถ้าณเวลานั้นเราตัดสินใจที่จะไม่สอน เราก็จะไม่ได้เลือกเอกภพเส้นนั้นมาค่ะ แต่จุดนี้ค่ะยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งต่อมาค่ะ ตอนนั้นหลังจากที่เข้าไปสอน ก็เลยกลายเป็นสอนอยู่หลายปีค่ะ พอสอนไปเรื่อยๆ ก็พบว่ามีการประกาศชิงทุนไปเรียนปริญญาเอกที่อเมริกาค่ะ และในเวลานั้นก็มีความรู้สึกที่อยากไปเรียนต่างประเทศค่ะ จึงตัดสินใจลงสมัคร ในการสมัครค่ะ ก็จะมีการสอบข้อเขียน แล้วก็สอบสัมภาษณ์ค่ะ ในการสอบข้อเขียนจำไม่ได้ว่ามีคนมาสมัครเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เยอะพอสมควร แล้วก็ตัดลงมาเหลือน่าจะไม่ถึงสิบคนค่ะ หลังจากที่ไม่ถึง สิบ คนก็จะมีการสัมภาษณ์ และในช่วงเวลานั้นมีโอกาสได้กลับไปพบบุคคลท่านนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ บุคคลที่ทำนายทายทักว่าจะได้เข้ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ พอได้กลับไปพบก็ได้เล่าเรื่องให้เขาฟัง เขาได้ทักกลับมาค่ะว่าให้เราไปไหว้หลวงพ่อซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วเราจะได้ไปค่ะ หรือเราจะได้ทุนปริญญาเอกทุนนี้ค่ะ บอกเลยนะคะ ตอนนั้นไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านอยู่ที่ไหนค่ะ เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยมีมากกว่าหนึ่งที่ตั้งค่ะ แล้วเวลาเราสอนเราจะไปสอนอีกที่ตั้งหนึ่งซึ่งไม่ใช่ที่ตั้งที่เป็นมหาวิทยาลัยกลางค่ะ เมื่อลองสืบค้นข้อมูลดูจึงพบว่าพระพุทธรูปองค์นี้ท่านประดิษฐานอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่เป็นที่ตั้งหลักค่ะ และพอดีเลยวันนั้นจะต้องไปสอบสัมภาษณ์ จึงได้เดินไปหาองค์ท่านค่ะ เพิ่งเห็นองค์ท่านครั้งแรกเลยนะคะ องค์ใหญ่มากค่ะ จะไม่ใช่พระพุทธรูปองค์เล็กๆ และเมื่อถึงวันที่สัมภาษณ์ค่ะ ได้ตรงไปที่พระพุทธรูป เราได้นั่งคุกเข่าต่อหน้าท่าน และได้ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ แต่ไม่ได้ตั้งจิตตามที่ผู้ทำนายทายทักบอกค่ะ เขาบอกเราว่าขอท่านเลย ท่านให้เรา และท่านจะให้เราได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาเอกที่อเมริกา เขาย้ำแบบนี้นะคะ แต่ตอนที่เราอธิษฐาน เราอธิษฐานแบบนี้ค่ะ โดยประมาณนะคะ เพราะนานมากแล้วจำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คำพูดจะประมาณนี้ค่ะว่า หากเป็นเส้นทางที่เราควรจะได้ไป ขอให้เราสอบได้และได้ไปเรียน แต่หากมันไม่ใช่เส้นทางของเรา ก็ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามสิ่งที่สมควรจะเป็นค่ะ อธิษฐานแบบนี้ค่ะ หากมองย้อนกลับไปค่ะ จะเห็นชัดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันตรงกับพลังในเลเวลห้าของตัวเองมากๆ และพลังของตัวเองนั้นในอันดับหนึ่ง อันดับสอง ที่มีคะแนนเท่ากันคือ Cosmic Flow กับ Subconscious ค่ะ อันดับสาม คือ Heart เห็นไหมคะ มีลักษณะของการใช้พลังแบบไม่บังคับ หรือไม่ได้ยึดว่าฉันต้องได้ทุน ขอให้ฉันได้ทุนค่ะ แต่มีการวางใจไปกับ Cosmic Flow ปล่อยให้จักรวาลนั้นนำทาง แล้วใช้ตัว Subconscious ตั้งเจตนาในใจลึกๆว่าอยากเดินไปบนเส้นทางที่ใช่ที่สุดค่ะ และทั้งหมดก็ยังถูก Heart นั้นห่อหุ้มไว้ นั่นคืออะไรคะ นั่นคือการวางใจไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ ให้ท่านชี้นำสู่สิ่งที่ถูกต้องค่ะ หากลองย้อนกลับไปในวันนั้นนะคะ จำได้ว่าตอนที่นั่งคุกเข่าเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก ไม่ได้รู้สึกว่าท่านคือหลวงพ่อองค์นี้ค่ะ แต่รู้สึกได้ว่าท่านคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าค่ะ เหมือนเรานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า เราจึงรู้สึกในความเคารพและศรัทธาที่เราบอกว่าเราอยากให้ท่านนั้นนำทางเรา อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะ ในเวลานั้นมีความลังเลค่ะ ในการที่ว่า อยากได้หรือไม่อยากได้กันแน่ มุมนึงลึกๆบอกเลยค่ะว่าอยากได้ อยากได้เพราะอะไร เพราะอยากเรียนปริญญาเอก อยากได้เพราะอะไร เพราะอยากไปต่างประเทศ แล้วทำไมถึงไม่อยากได้ หนึ่ง เพราะมันเป็นทุนค่ะ มีการกลับมาและต้องชดใช้ทุน นั่นหมายความว่าเราต้องออกจากงานประจำ เราไม่ได้ทำงานในองค์กร และเราต้องมาเป็นอาจารย์ประจำอย่างเต็มตัว และต้องชดใช้ทุนเป็นระยะเวลาเท่านี้เท่านี้ค่ะ มันเป็นข้อผูกมัดที่ทำให้เรากลัว อีกเรื่องนึงค่ะ เนื่องจากตอนนั้นได้บอกบางคนไว้ แล้วมีบางคนก็ทักว่าเขาไม่อยากให้เราอะค่ะ ติดลาภยศสรรเสริญ เขากลัวว่าเราจะติดอยู่ในสิ่งที่มันเป็นทางโลกมากเกินไปค่ะ ตอนนั้นก็เลยมีจุดที่มีความลังเลอยู่ จึงตัดสินใจ โดยที่เราไม่รู้ว่าเราใช้พลังและระดับในตัวเราในการ manifest สิ่งนั้นค่ะ อยากรู้หรือยังคะว่าผลคือสอบได้ทุนหรือไม่ได้ ในวันนั้นวันที่สัมภาษณ์ค่ะ หลังจากอธิษฐานจิตต่อหน้าท่านแล้ว บรรยากาศดีมากค่ะ ต้องบอกไว้ก่อน บรรยากาศในการสัมภาษณ์ดีมากๆ ถามอะไรเราก็รู้สึกว่าเราตอบได้คล่อง ดูทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้มพอใจมาก ผลออกมาคือสอบไม่ผ่านค่ะ ตอนนั้นในตำแหน่งที่หรือทุนที่สมัครไว้จะรับแค่คนเดียวนะคะ สุดท้ายคนที่ได้ไปค่ะ คือคนที่เคยได้ทุนปริญญาโทมาแล้วค่ะ ได้ทุนปริญญาโทมาแล้ว แล้วก็ได้ทุนปริญญาเอกต่อ คราวนี้เราลองมาวิเคราะห์ตามสามคำถามแรกที่เราเคยพูดกันไว้แล้วจำได้ไหมคะ คำถามที่หนึ่งค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือการเลือก อันไหนคือจักรวาลเลือกค่ะ เคสนี้นะคะ ตอนที่เราอธิษฐานว่าถ้าใช่ก็ขอให้ได้ไป ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ตรงนี้คือเราเป็นคนส่งเจตนาหรือเรา manifest ค่ะ ส่วนผลที่ออกมาไม่ผ่านสัมภาษณ์มันคือจักรวาลตอบกลับเพื่อบอกว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่ค่ะ ทั้งสองกรณีนี้คือบทสนทนาระหว่างตัวเรากับจักรวาลค่ะ คำถามที่สอง ถ้าอยากได้แต่ไม่ได้ มันแปลว่าการ manifest นั้นล้มเหลวหรือไม่ หลายคนอาจมองว่านี่ไงไม่ผ่านสัมภาษณ์มันคือความล้มเหลว แต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวนะคะ มันไม่ใช่ค่ะ เพราะตอนที่เราตั้งเจตนานั้น เราไม่ได้ตั้งเจตนาว่าต้องให้ได้ทุนเลย แต่เราตั้งว่าขอให้เป็นไปตามสิ่งที่ควรเป็น เหมือนกับขอให้บุญบารมีนั้นพาเราไปค่ะ ดังนั้นผลที่ไม่ได้ทุนจึงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการถูกพาออกจากเส้นทางที่ไม่ใช่ค่ะ การไม่ได้สิ่งที่อยากได้จึงไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนพ่ายแพ้ตลอดนะคะ แต่มันคือการถูกคุ้มครองจากสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเราก็ได้ค่ะ ทีนี้คำถามที่สาม มีคำถามที่บอกไว้ว่าถ้าอยากเปลี่ยนเส้นทางทำได้ไหม วันนั้นค่ะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนผลลัพธ์จริงๆ เราอาจต้องเปลี่ยนวิธีการตั้งเจตนาค่ะ เช่น ขอด้วยความมั่นใจไปเลยว่าขอให้ได้ไป การเปลี่ยนเส้นทางมันคือการเปลี่ยนพลังของตัวเองให้สอดคล้องกับทุกเอกภพที่มีทุนรออยู่แล้วค่ะ การเปลี่ยนเส้นทางจึงไม่ใช่การดึงบางสิ่งที่ไม่ใช่มาเป็นของเรา แต่มันคือการปรับคลื่นพลังของเราให้ตรงกับเส้นทางที่ต้องการได้ค่ะ คราวนี้เราลองมาดูมุมนี้กันค่ะว่า ในวันนั้นเราบอกว่าเราใช้พลังของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวจำได้ไหมคะ เราไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าเราใช้ Cosmic Flow ไป เราใช้ Subconscious ไป เราใช้ Heart ไป เราใช้ Level ห้า ไปเรียบร้อย แต่เราอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าหากณเวลานี้เรามี Time Machine นั่งกลับไปได้ วิธีการใช้ สาม พลังและเลเวลนี้เราจะใช้ต่างไปค่ะ ลองดูดีๆนะคะ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังค่ะ ในมุมของ Cosmic Flow ตอนนั้นเราเลือกปล่อย Flow ค่ะ เราเลือกปล่อย Flow ไปกับจักรวาลหรือสิ่งที่เราเคารพศรัทธามากๆ แต่จำได้ไหมคะ เราเล่าให้ฟังว่า ในเวลานั้นเรามีความกลัวและกังวลอยู่ค่ะ เห็นพลังงานนี้ไหมคะ แม้เราจะใช้ให้จักรวาลเป็นคนจัดสรรให้เรา แต่โดยพลังงานลึกๆของเรา เรามีความไม่มั่นคงหรือไม่เสถียรค่ะ เรามีความกลัวอยากได้ แต่ก็กลัว อยากได้ แต่ก็กังวลค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้ในเวลานั้น แต่สมมติถ้าเรานั่ง Time Machine กลับไปได้ เราจะปรับพลังงานทั้งหมดค่ะ และการใช้พลังงานในวันนั้น เราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ค่ะ หรือเปลี่ยนจิตภายในทันทีว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะไป ขอให้เส้นทางนี้เปิดออก มันคือเส้นทางที่พลังของฉันสอดคล้องที่สุด และฉันจะใช้มันทำสิ่งดีร่วมกับโลกใบนี้ แบบนี้ผลลัพธ์จะแตกต่างกันนะคะ เพราะถ้าหากวันนั้นเราอธิษฐาน ว่าขอให้ได้ทุน เราเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ว่าเราได้ทุนจริงๆ แต่ในการตั้งเจตนาแบบนี้ที่มันไปพร้อมกับพลังของความกลัวและกังวลอะไรบางอย่างที่เราตัดไม่ได้ มันอาจจะพาเราไปสู่เส้นทางชีวิตอีกหนึ่งเส้นทาง แต่เส้นทางนั้นอาจจะเป็นเส้นทางที่ทำให้เรามีบททดสอบที่หนักหน่วงก็ได้ค่ะ อาจจะมีความไม่มั่นคงบางอย่าง แต่หากเรารู้พลัง เราเปลี่ยนคำ manifest ใหม่ตามที่บอกไปข้างต้น สิ่งที่เรากังวลทั้งหมดมันไม่มีอยู่ในจิตเราค่ะ เราพร้อมให้จักรวาลนั้นเดินไปกับเราค่ะ เราโฟลว์ไปกับจักรวาล เราเชื่อมั่นว่าหากเราได้รับทุน การใช้ทุนจะเป็นการใช้ที่เหมาะสมที่สุด เราจะไม่ติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญอย่างที่ใครบางคนนั้นกังวลแทนเรา เราจะมีชีวิตที่สามารถเชื่อมมากับบนเส้นทางที่โฟลว์ไปกับหัวใจเราได้เหมือนกับทุกวันนี้ แม้จะเป็นอีกหนึ่งเอกภพก็ตามค่ะ ถ้าวันนั้นพูดชัดเจนค่ะว่าฉันขอไป เอกภพเส้นที่ได้ไปเรียนต่างประเทศก็จะถูกเลือกค่ะ จุดนี้ย้ำนะคะ Manifest คือการเลือก เพราะเอกภพมันมีมากมายรอเราอยู่ เราเลือกด้วยความถี่พลังงานที่เราส่งออกไปในวันนั้นค่ะ มุมที่สองค่ะ มุมของเอกภพเลือกเราหรือจักรวาลนั้นเป็นพลังคัดกรองให้เรา แม้เราจะขอหรืออยากได้ แต่จักรวาลจะตรวจสอบว่าสิ่งที่เราขอนั้นสอดคล้องกับพลังที่แท้จริงของเราหรือไม่ ในเคสนี้ ในตอนนั้นค่ะ ถ้าเรายังเต็มไปด้วยความกังวล ไม่มั่นใจเรื่องอนาคต แล้วก็เป็นห่วงเรื่องต่างๆนานา เอกภพจึงปิดเส้นทางทุนต่างประเทศไว้ก่อน เพราะมันขัดกับโฟลว์ที่แท้จริงของหัวใจค่ะ จุดนี้เอกภพเลือกเรา เพราะจักรวาลทำหน้าที่เหมือนผู้คุ้มครอง ที่ไม่ปล่อยให้เราเดินเส้นนี้ถ้ามันไม่สอดคล้องค่ะ ในจุดที่สามค่ะ เป็นจุดตรงกลางระหว่างการสนทนากับจักรวาล ความจริงแล้ว Manifest ไม่ได้เป็นการเลือกฝ่ายเดียว มันคือการสนทนาสองฝั่ง เราเลือกด้วยเจตนา ความเชื่อ และการจูนพลัง จักรวาลเลือกกลับด้วยเหตุการณ์จริงที่เปิดหรือปิดเส้นทางนั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนั่นคือเอกภพที่ทั้งสองมันคือการตอบรับกันค่ะ นี่จึงเป็นคำตอบที่เป็นประเด็นสำคัญว่าการ Manifest คือการเลือกเอกภพ แต่เอกภพก็เลือกเรากลับเช่นกันค่ะ สุดท้ายแล้ว การ Manifest ไม่ใช่การบังคับจักรวาลให้เป็นไปตามใจเรา แต่คือการสนทนากับจักรวาลผ่านเจตนาและการตอบรับ เราเลือกและจักรวาลก็เลือกเรากลับ เส้นทางที่เกิดขึ้นจริง ก็คือเส้นทางที่ทั้งสองฝั่งเห็นพ้องต้องกันในระดับพลังงาน เพราะบางทีสิ่งที่เราเรียกว่าการเลือก อาจเป็นเพียงการได้ยินเสียงของจักรวาลที่เลือกเรามาตั้งแต่แรกแล้ว และถ้าย้อนกลับมาที่คำถามใหญ่ของวันนี้ เราจะพบว่าบางครั้งเป็นเราที่ตั้งเจตนาเลือกเส้นทางด้วยพลังที่ชัดเจน แต่บางครั้งก็เป็นจักรวาลที่ส่งคำตอบกลับมาผ่านเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น ในบางครั้ง สิ่งที่เราขอไปประตูบานนั้นกลับปิดลง แต่มันไม่ได้บอกว่าเราล้มเหลว แต่มันกำลังบอกว่านี่คือการสนทนาระหว่างเรากับจักรวาล เราเลือกด้วยเจตนาของเรา จักรวาลเลือกด้วยการจัดเรียงเส้นทางให้ตรงกับพลังที่แท้จริงของเรา และเส้นทางที่เกิดขึ้นจริงก็คือจุดที่ทั้งสองการเลือกนั้นมาบรรจบกัน เพราะฉะนั้น Manifest ไม่ใช่การบังคับจักรวาล และจักรวาลก็ไม่ได้บังคับเรา แต่มันคือการเคลื่อนไปด้วยกันเหมือนการเต้นรำ เราก้าวหนึ่ง จักรวาลก้าวหนึ่ง เราส่งพลัง จักรวาลตอบกลับ และบางทีสิ่งที่เราเรียกว่าการเลือกแท้จริงแล้วอาจเป็นเพียงการได้ยินเสียงสะท้อนของจักรวาลที่เลือกเราไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณ manifest อะไรบางอย่าง อย่ามองว่าคุณกำลังทำอยู่ฝ่ายเดียว แต่ลองฟังด้วยว่าจักรวาลตอบคุณกลับมาอย่างไร เพราะที่สุดแล้วนี่ไม่ใช่เกมของผู้เลือกกับผู้ถูกเลือก มันคือบทสนทนาอันงดงามระหว่างคุณกับจักรวาล Astro Manifestation ดาวเคียงฝันฟิลแชท ชวนคุย เปิดมุมมองที่อาจไม่เคยคิด แต่ทำให้การเดินทางง่ายขึ้น เพราะบทสนทนาที่ใช่อาจกลายเป็นทิศทางใหม่ของคุณ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ